คำว่ารักที่เรามีให้ต่อกัน จากวันนั้นไม่รู้ว่านานเท่าไร แค่รู้ว่ายังเหมือนเดิมไม่เคยลดไปความห่วงใย มีให้มากมายเรื่อยมา
ความคิดถึงของฉันทำงานเสมอ แต่ถึงไว้นะเธอไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่เคยลืมสักทีที่เจอหน้าเธอโปรดรู้ไว้นะเธอคือคนสำคัญ
ฉันจะให้ความรักเรา มันคงอยู่เรื่อยไป ไม่ว่าผ่านวันที่ร้ายหรือดี จะมีใจเหมือนเดิมรักเธออยู่ตรงนี้เพราะรักคือสิ่งที่เรามีให้แก่กัน
รักของฉันคือเธอ รักเสมอทุกนาที
รักเราจะอยู่ตรงนี้ข้างเคียงกัน
รักของฉันคือเธอ รักเสมอทุกคืนวัน
รักเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
ฉันจะให้ความรักเรามันคงอยู่เรื่อยไป ไม่ว่าผ่านวันที่ร้ายหรือดี จะมีใจเหมือนเดิมรักเธออยู่ตรงนี้ เพราะรักคือสิ่งที่เรามีให้แก่กัน รักของฉันนั่นคือเธอรักเสมอทุกนาทีรักเราที่อยู่ตรงนี้ข้างเคียงกัน รักของฉันนั่นคือเธอ รักเสมอทุกคืนวันรักเราที่อยู่ด้วยกันตลอดไป
รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกนาที
รักเราจะอยู่ตรงนี้ข้างเคียงกัน
รักของฉันคือเธอ รักเสมอทุกคืนวัน
รักเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
ขอต้อนรับน้องๆเดอะสตาร์ครับน้องโดมน้องฮั่นน้องกัน
สวัสดีครับ
เดอะสตาร์คนใหม่ล่าสุดครับน้องกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค
การฮั่นแล้วก็น้องโดมแน่นอน
โอเค
พูดถึงคอนเสิร์ตเดี๋ยวดีกว่า10 ปี มาครบทุกปีเลยหรือเปล่าฮะ10 ปีเนี่ยนะมากันครบเลยไหมฮะหมายถึง
แน่นอนครับคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับ 10 ปี 10 years of love นะครับผม The Star in Concert มาครบแน่นอน
ประมาณกี่ชีวิตถ้ารวมตัวกันบนเวที
โอ้
โหเรียกว่าประมาณ
51ป่ะครับ 50ครับ
อ๋อ50อ๋อ
ทำไม51
ไปเผลอนับโดมเป็น2คนฮะ
อ๋อ50ไม่ต้องครับคนเดียวครับคนเดียว
โอเคครับ50คนครับผม
โอ้น่าสงสารน้องโดม เผลอนับไป2คน
2คน
ถ้านับโดมเป็น2ก็เดี๋ยวมีพี่สนอีกนะพี่สนหนึ่งตาหนึ่ง
อ๋ออันนั้นก็อีก2
นิวจิ๋วก็มาจากเดอะสตาร์นะ
ใช่
นิวจิ๋วก็ขึ้นไหมครั้งนี้
ขึ้นเหมือนกัน
อ๋อนิวจิ๋วก็คือเดอะสตาร์ด้วยเหมือนกัน
แล้วอย่างนี้ซื้อบัตรได้ที่ไหนคะ
ตอนนี้ก็เปิดขายบัตรแล้วครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับก็คือมี2รอบด้วยกัน
รอบแรกหมดไปแล้วเหรอ
28 หมดแล้วครับ
28
เกลี้ยงแล้ว28 มิถุนายนครับ
เล่นปีนี้ใช่ไหม
ปีนี้ครับ
ปีนี้ ส่วนอีกวันนึงคือวันที่
29 ครับก็ตอนนี้บัตรยังเหลืออยู่แบบไม่เยอะแล้วแหละผมว่าต้องรีบไปหากันครับ
เหลืออยู่ประมาณ2ใบด้วยกันนะครับคุณผู้ชม
น้อยไป
ยังมีอยู่ครับยัง
อะไรนะ
ทำไมรู้ครับ
พี่บอยสั่งให้พูดอย่างนี้ ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ใช่ไหมคุณสามารถที่จะไปได้ทันทีคืออย่างนี้คุณผู้ชมเรามีความรู้สึกว่าในเมื่อ10 ปี The Star ผ่านไปแล้วเนี่ยนะฮะและจะมีคอนเสิร์ตครั้งใหญ่เนี่ยเราจะต้องมาร่วมสนุกกันหน่อยดีกว่าไหนๆมากันทั้งทีแล้วเนี่ยเราจะให้ ทุกคนที่มาร่วมรายการเนี่ยได้มีโอกาสจับคู่กับทีมพิธีกรของเรา แล้วมาดูกันดีกว่าว่าใครจะรู้เรื่อง The Star มากน้อยกว่ากันนะเราให้ใครจับคู่ใครดีอ่ะมดดำ
ฉันเลือกฮั่นฉันเลือกฮั่น
มีเหตุผลไหมมีเหตุผลไหม
เราไม่ถามน้องฮั่น
ได้เสียกันมานานแล้ว
เราไม่ถามน้องฮั่นหน่อยเหรอว่าน้องฮั่น
ไม่มีสิทธิ์ฮั่นไม่มีสิทธิ์เลือกฉันมีสิทธิ์เลือกคนเดียว
แจ็คเลือกใคร
ผมเลือกคนหน้าตาดีครับ
ใครครับ
คุณโดมครับผม
นี่ไง
โดเรมอนกับใจแอน
งั้นแปลว่า
เพราะฉะนั้นพี่น้องฝาแฝดต้องอยู่ด้วยกัน
ถูกต้อง
นั่น
คุณเป็นแฝดเขาแต่เมื่อไหร่ กันกับกั้งนะอยู่ด้วยกันนะอันนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมกับธัญญาจะผลัดกันถามคำถาม
ค่ะ
คือแต่ละข้อเนี่ยโจทย์จะไม่เหมือนกันบางทีอาจจะให้ดูภาพบางทีอาจจะให้ฟังเพลงแต่ที่แน่ใครได้คะแนนสูงสุดก็ถือว่าชนะไปและเป็นกลุ่มที่รู้เรื่อง The Star มากที่สุด เวลาเราถามคำถามเนี่ยนะฮะกลุ่มไหนที่พร้อมเนี่ยนะฮะ ก็วิ่งไปเหยียบลูกโป่งด้านหน้า คือเราอยากจะมีไอ้ปุ่มกดอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะเป็น buzzer ใช่ไหมฮะแต่พอเอิญว่างบมันหมดแล้วครับปีนี้งบหมดแล้วดังนั้นคุณต้องเหยียบลูกโป่งแทนโอเคนะโอเคนะฮะแจ็ค ถ้าเกิดว่ากันเท่าทีถ้าเกิดว่าโดมยังตอบไม่ได้เนี่ยไม่ต้องไปเหยียบลูกโป่งนะ
อ๋อโอเคครับผม
เข้าใจนะ
แหมเหมือนรู้ก่อนเลยไม่รู้
พร้อมไหมครับ มดดำครับมดดำพร้อมไหมพร้อมพร้อมอ่ะ มาถึงนะฮะข้อแรกกันดีกว่านะครับตลอด10 ปีที่มีการแข่งขัน The Star เนี่ย ถามว่า The Star คนไหนนะครับที่ผ่านการอย่าเพิ่งเหยียบนะที่ผ่านการออดิชั่นมากที่สุด กว่าจะได้เป็น The Star นะครับถ้าผมให้สัญญาณว่าเหยียบ ค่อยเข้าไปเหยียบนะแต่ถ้าเกิดคุณไม่รู้อย่าเหยียบนะครับถ้าพร้อมแล้วเหยียบครับ
ไม่มีใครมั่นใจเลย
ใคร
แจ็คเหยียบก่อน
โดมรู้โดมรู้
ใครวะ
โดมรู้
ใคร
เอ้า
ใครเอ่ย
ไอ้การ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 
โตโน่
ไม่เอาเฉพาะ
เดี๋ยวก่อนสิคนที่เขาเหยียบเขาตอบสิ
ตำแหน่ง
ตอบว่า
The Star ถามว่าตลอด 10 ปีที่ผ่านมาการแข่งขัน The Star The Star คนไหนที่ผ่านการออดิชั่นมากที่สุด กว่าจะได้เป็น The Star อย่าปรึกษากัน
คุณกัน
ไอ้การไอ้การ
ครั้งผม3 ครั้ง
ฮะ
ผม3 ครั้ง
ตอบว่า
โดม
ผมครับโดมครับ
โดมนะครับ โดมเป็นคำตอบที่
อ่ะผิดไหมผิดไหมผิดค่ะ
ผิดครับ
ผมเหยียบคนที่สอง
คนที่สองตอบว่า
ตุ้มตามครับ
ตุ้มตามกี่ครั้ง
4ครับ
ใช่เหรอ
ไม่รู้ครับ
ตุ้มตามเป็นคำตอบที่ผิดครับ
ไอ้การไอ้การ
ไม่ใช่
การ
รู้
ผิดไม่ใช่
คนนี้ออดิชั่นมา4 ครั้งอ้นเดอะสตาร์9
เดี๋ยว
เดอะสตาร์
ที่ถามว่าเดอะสตาร์
มันไม่ได้เป็นเดอะสตาร์มันได้เป็นรองงงมาก
หมายความว่าอะไรฮะ
ถูกคู่
8 คนก็คือเดอะสตาร์
ใช่8 คนคือเดอะสตาร์
ไม่ได้บอกว่าเป็นแชมป์
ไม่มีใครถูก
เปลี่ยนคำถามข้อต่อไป
ลูกโป่งหมดแล้วฮะ
ข้อต่อไปลูกโป่งหมด
ลูกโป่ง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 
มาแล้วครับ
เดี๋ยวเราจะมี VTR ให้ชมกันนะคะแล้วเราจะถามคำถามว่า คนที่ร้องเพลงนี้คือ The Star คนไหนและปีอะไร
พร้อมไหม
ไปชมภาพกันเลย
ไปดูกันเลยครับอย่าเพิ่งเหยียบ
ออฟปองศักดิ์ออฟปองศักดิ์
เดี๋ยวไม่เหยียบเลยใจเย็น
ออฟปองศักดิ์
ไม่ใช่พร้อมแล้วถ้าคุณรู้นะฮะพร้อมแล้วเหยียบครับ
ใครรู้โดมรู้
แจ็คโดม
โดมรู้
พี่แจ็คถามผมหน่อย
ตอบไปเลยเมื่อกี้ไหนก็ผิดแล้วผมไม่น่าคู่คุณเลยคุณโดม
ใจเย็นใจเย็น
ต่อไป เมื่อกี้เสียง
พี่แอมครับเดอะสตาร์7ครับ
ใครนะครับ
พี่แอมเดอะสตาร์7ครับ
ผิดค่ะ
ใครอ่ะ
กั้ง
พี่สิงโตครับเดอะสตาร์5ครับ
ถูกต้อง เอาล่ะ
เดี๋ยว
จริงๆแล้วพวกเราไม่ได้คิดเองครับ มีคนแอบบอก
แฟนคลับบอก
แฟนคลับรู้หมดเลย
แฟนคลับเวลาเข้ามาก็อย่าช่วยนะครับตอนนี้
แฟนคลับเอ๊ะเดี๋ยว9 โมงเข้าเรียนทัน
คำถามที่3นะครับเป็นคำถามเกี่ยวกับเพลงบ้างดีกว่านะเดี๋ยวเราจะเปิด intro เพลงฟังให้ดีนะเราจะเปิด intro เพลงถ้าทีมไหนรู้ว่าเพลงที่เปิดเป็นเพลงอะไรและของ The Star ปีไหนให้เหยียบลูกโป่งได้เลยนะครับนะไม่ต้องรอนะครับพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ไปครับ
แกงส้มแกงส้ม
ตอบเลยตอบเลยพี่แจ๊คตอบเลย
อ๋อแจ็ค
เพลงเห็นใครๆเขาบอกว่าคนน่ารัก
ยก
ชื่อเพลง
เอาเชิญ
พี่เอาชื่อเพลง
ชื่อเพลงอะไร
เพลงอะไรโดม
คุณ และคุณเท่านั้น
Wait a minute wait a minute
ร้องหน่อย
คุณและคุณเท่านั้นคุณและคุณเท่านั้นคุณและคุณเท่านั้น
wait a minute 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 อ้าว wait a minute
คุณและคุณเท่านั้น
เพลงอะไร
คุณและคุณเท่านั้น
wait a minute
คุณและคุณเท่านั้น
อุ้ยเหมือนคนอ้วนคุยอะไรกัน
เอาไป
เพลง
เพลง
อะไรตอบเลย
อะไร
wait a minute
คุณและคุณเท่านั้นครับ
คุณและคุณเท่านั้นครับแกงส้ม
เป็นคำตอบที่
ถูกต้องค่ะ
เย้
ตอนนี้เสมอกันแล้วนะครับทีมของโดมและแจ็คได้1แต้มทีมของกันและกั้งได้1แต้ม
เอาละฮั่นกับมดดำยังไงเนี่ย
ห้ามกับมดดำยังไม่มีอนาคตเลยนะครับตอนนี้
ชิงชิง
นะ
มาข้อต่อไป
ข้อที่อะไร
ข้อที่ 4 นะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูอวัยวะ
อวัยวะอะไรฮะ
ของ ใจเย็นๆใจเย็นให้ดูอวัยวะของ The Star สักหนึ่งอวัยวะเนี่ยนะแล้วให้ทายว่าเป็นอวัยวะของใครและ The Star คนไหนนะคะ
ดูก่อน
ดูก่อนเลย
แล้วเหยียบได้เลยหรือยัง
ก็ดูแล้วเหยียบได้เลยดูแล้วเหยียบได้เลยพร้อมแล้วภาพมาเลยค่ะ
ดูแล้วเหยียบได้เลยพร้อมไหม มาดูจอนี้ภาพนี้ครับ อวัยวะของใคร บ้าย แน่ โอ้
ไอลิสไอลิสไอลิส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 
รู้แล้วเหยียบเลยนะ รู้แล้วเหยียบ
เหยียบสิเหยียบสิ
รู้แล้วเหยียบเลยนะอ้าวฮั่น เดาว่า
ใช่
คุณโตโน่ครับ
คุณโตโน่
โตโน่
หูนี่หูโตโน่อ๋อนี่เหรอใช่เหรอ
เดอะสตาร์อะไรเอ่ย
เดอะสตาร์เดียวกับกันอ่ะ
เดอะสตาร์6 ครับ
ถูกต้องค่ะ
แล้วจะ ไหนดูเฉลยใช่หรือเปล่าเอ่ย
เออจริงๆด้วย
นี่ใช่โตโน่จริงๆด้วยนะครับ
ใช่มดดำตอบก็ผิดไปละ
สรุปคะแนนหน่อยดีกว่านะครับทีมของแจ็คกับ โดมเนี่ยได้1แต้มนะครับ
เอาอีกข้อนี่สิ
ฮั่นกับมดดำได้1แต้มนะครับแล้วก็ทีมของกันแล้วก็กั้งเนี่ยได้1คะแนนดังนั้นทั้ง3ทีมเสมอกันชนะไปทั้ง3ทีมครับ
เย้
ของรางวัลไม่ต้องมีนะฮะเช้าวันนี้เพราะว่างบเราหมดแล้วนะครับเอาละครับคุณผู้ชมขอพูดถึงนี่หน่อยดีกว่าเอาใจสาวๆหน่อยไหม
ครับ
ค่ะ อ่าฮะเรื่องพาสเบอรี่นะคะคือต้องเอาใจสาวๆ คือในวันเสาร์นี้พลาดไม่ได้กับงาน Thailand Fashion and Beauty Fair นะคะ 2014 ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะ ห้องPlenary Hall นะคะ พิเศษสำหรับแฟนๆ ตื่นมาคุย ถ้าไปที่บูธพาสเบอรี่นะคะ แล้วบอกว่าเป็นแฟนรายการเนี่ย จะรับของรางวัลพิเศษไปเลย คนละ1ชิ้น
ครับ
ครับ
รับไปเลยนะคะ ก็ต้องรีบไปกันทีเดียวค่ะ
ถูกต้องแล้วครับคุณผู้ชม
คอนเสิร์ตของพวกเขาชื่อว่า 10 Years of Love the Star in Concert อย่าลืมว่าบัตรรอบวันที่
ใช่ ใช่
28 ครั้งหมดเกลี้ยงแล้วเหลือแต่วันที่ 29 แฟนๆ ต้องรีบรีบรีบหน่อยนะฮะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอแป๊บหนึ่ง
ว่า
ว่า
คนที่ไปงานเนี่ยโปรโมชั่นที่จะซื้อกี่แบบไม่จบแล้วโปรโมชั่นเป็นไงฮะ
ผมจะกำลังจะบอกว่านี่เลยฮะใครที่ไปงาน
เรื่องความสวยยังไม่จบ
พาสเบอรี่เนี่ยคือ
อ๋อ
ซื้อหนึ่ง แถม2ครับผม
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
คือยังไม่ใช่ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อหนึ่ง
ซื้อ 2 แถม1ครับผม
อะไรกันแน่
ซื้อ 2แถม 1
เอาไงกันแน่เอาให้ชัวร์เอาให้ชัวร์
ซื้อ 2 ชิ้นแถมฟรี1 ชิ้นครับ
แต่ในใจคือผมคุยกับลูกค้าเขาแล้วแหละเขาก็บอกว่าคือเอ้ย2แถม1ดีกว่าและที่สำคัญคือพาสเบอร์รี่เนี่ยใครสนใจได้ข้อมูลขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ครับผม
ขอย้ำอีกครั้งคอนเสิร์ตของพวกเขาวันที่ 29 บัตรยังเหลืออยู่ 2 ใบนะคุณผู้ชม
ครับ
นะหลังวันนี้ 10 โมงไทยทิคเก็ตเมเจอร์เปิดรีบจับจองเลย
ครับ
นะครับเช้าวันนี้ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนจากเดอะสตาร์ที่มาร่วมรายการกับเราด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมช่วงหน้า